สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนเนาะพี่น้อง มาพบพ้อกับ Khamseng มันนานนะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ ปากเซไปที่เรียบร้อยพี่น้องเดินทางมา คือเซนเลยนะพี่น้องในคลิปใน เฟซเนาะ ตอนนี้มาอยู่ที่ปากเซไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้จากกันกับน้องรัดแล้ว <laughs> น้องเบิร์ดกระสออยากมานำพี่น้องแต่ว่าเปิดติดงานอ้าว เสี่ยวโต๊ะด้วยนะ <laughs> บาวดิ่งขี่รถกายเนาะทักทายเพิ่น ทักทายเพิ่น น่าจะไปหาสาวป๊อบอีกพี่น้อง
เสี่ยวซี
บ่แม่นใช่มึง
เสี่ยวซี
เออบาวดีมเนาะ อ่าพี่น้องตอนนี้ก็มาแวะซื้อของกินเนาะ สิไปเล่นน้ำจังได๋หิวข้าวจุดสั่น บ่ไหวดอก <laughs> หิวข้าวจุดสั่นพี่น้องสิไปเล่นน้ำจังได๋
หิวข้าวบ่
อืม
ห่านเขาก็ปิดหมดแล้วเขาไปเล่นหนังมาแหละ บ้านสร้างน้ำมันมันบ่บ่แม่น
มันทง
เออบ้านทุ่ง
มาโนง
เด้ หน้าโรงเรียนประถม
โอ้ ก็รอถ่วงยัง
พุทธภาคเรา หาเงินอย่างเดียวขอบใจเด้อ
ป้ายังเขา
ยังเข้า
บ่เอาหัวโอ้ยว่าสิแถมให้ก็ว่าบ่เอา
ได้ยังแน่
เออเราสิแถมเข้า
ค่าโฆษณา
ไปไกลไปไกลมากอ่ะ มาแวะซื้ออาหารแล้วเด้อเราขายปิ้งไก่ตำหมักแตง
เออ หาอาหารเขายากพี่น้องสงกรานต์นี่เขาก็
เจ้านามึงมาซื้ออยู่นี่เด้อแสง
มันก็บ่ได้ใกล้เนาะ
มึงห้ามไปแถวนั้นเด้อ
ซ้ำกันนั่นแหละ
บ่อยู่นี่
บ่ได้ใกล้วะระยะทางนะพอปั้นปั้นปั้นกันแหละ
ใกล้อีกใกล้กว่าตัวนาอีก
เออ
ลืมให้เด้อขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ ไปทุกคน
ได้ตำบักแตงปิ้งอันนั้นปิ้งปิ้งไก่ โอ้รถก็เนาะล่างนี่เด้อ
บอบอ
เออ <coughs> ไปพี่น้องไป สิไปกินอยู่ไสนี่
ให้ไปเอาไว้สุดบ่ อยู่ใช่
พามาก่อน
เออไปเอาเอื่อยก่อนบ่
วงเห็มใด
ไปพี่น้องตอนนี้ก็มาซื้อของกินเนาะแล้วก็สิไปเอาเอื่อยแล้วก็สิไปกินอยู่ อยู่บอนคำซีอยู่นะบ่เสีย แม่นบ่
เออกินอยู่อะไรหิวเข่า
เออไปกินอยู่ ไปกินอยู่หันก่อนแล้วจังสิพากันไป ไสต่อเนาะก็ไปติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง หิวข้าวแห้งๆตอนนี้
โรงแรมเลย
เบิ้ง
ก่อนเออการ์ตูนนอนค่ะ
เปิดการ์ตูนนอนตอนไหน
บ่แม่นว่ะ โรงแรมปากซี
โรงแรมปากเซโรงแรมปากเซ
เดี๋ยวสิพาไป
แคม ก็แคมคลองพุ่นติ
บ่แม่นนะเบิ้ง
หรืออยู่หน้าสนามกีฬา
บ่แม่น
โรงแรมปากเซ คุ้นๆอยู่แคมคลองหั่นแหละ แม่นบ่วะ
<laughs> มั่นใจขนาด
คันซิแมนเด้อ
เอา
ไปสิลองไปเบิ่ง
ไปพี่น้อง
วันนะคนปากเซ
คนปากเซ่แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ไปนอนโรงแรมทุกมื้อเด้
เจ้าพาเขา
อยู่ปากเซ่เขาก็ลินคือกันพี่น้องเอ้ย ซอยอิหยังนอกเขาเอิ้นนะนี่ ซอยที่เขาลินแบบลินกันแบบคักๆนะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้มีแต่ผู้สาว แต่ผู้สาว <laughs> เอ้อเวนุงเลย <coughs> ไปพี่น้องตอนนี้ลืมตำมักแตงเห็นบ่ในซื้อแล้วก็ลืมก็ได้มากลับมาเอาอีกพี่น้องอยู่ห้านซื้ออันนั้นแหละ ไปกินเลยพี่น้องทั้งนั้นกินเลยทั้งนั้นทั้งอ่าอากอยอลิตาพากันกินแหละคำสีแต่ว่าลืมตำมักแตง Khamseng มาเอาตำมักแตงเนาะตอนนี้เนาะ เดี๋ยวไปกินใหม่พี่น้องว่าบ่ฮู้ว่าสิ ท่านหรือบ่บ่ฮู้ว่าเขากินเบิดหรือยังเนาะ ไประมัดระวังเด้อสงกรานต์เนาะขี่รถขี่ล่างหลายๆคน บางคนก็เมาบางคนก็นะเนาะพี่น้องเนาะเราต้องระมัดระวัง เฮาบ่ซนหมู่หมู่ก็ซนเฮาต้อง ช่วยๆกันแหละระมัดระวังช่วยกันเนาะพี่น้อง อาก้อยอาก้อย ไปไป ไป
ไปพูดเบี้ยเนาะ
เออ
เบิ่งได้
ไปบรรดาไป
ลองไง ลองไงบัดนึง เบิ่งเฮ็ด
ไปพี่น้องตอนนี้ก็มากินข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ยอย่าเผา กินข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิพากันไปบูธเบียร์ต่อเนาะ
พอมาขึ้นมาทุกคนเนาะ
ญาติมันย่างย่าง อย่ามันเต็มมานะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้มื้อสุดท้ายคนน่าจะหลายและคนน่าจะ
ระวังได้โทรศัพท์ใส่เค้นดิ
คนน่า
นำเข่านะ
บ่กะยามัน <coughs> ย่านคนเต็มมานะมื้อสุดท้ายแล้วคนเขาสิลินแบบเต็มที่ลินให้มันเต็มๆเนาะ
บ่ม่วน บ่ม่วน
พูดแล้วขัดกันไหน
เขาบอกบ่ม่วน
บ่ลองเบิ่งบ่สิไปไสซั่นนี่
ไปพูดอันนี้แหละแฟนชิมอนี่
บดไส เอามึงไปเดี๋ยวบ่แม่นบ่คืนนี่
อันนี้ก็ได้ แล้วแต่
ไปพูดอันนั้นมึงเสียเงินตลอดเข้าห้องน้ำเทื่อละสามพัน
อืมแสดงว่าเคยไปเลย แต่เขาว่าคักได้ ปีก่อน มี
พูดได้นะเขาไม่อยาก
อยู่ปากซี่เขามีไล่บูธนะพี่น้อง
สามบูธ
สามบูธเนาะ อยู่แฟนชิพมอลแล้วก็อยู่สนามกีฬาบ่ เออแล้วก็อยู่ไลท์เฮาส์แคมป์คลองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพากันไป
โทรหาพวกเช้าก่อน
แล้วแต่พี่น้องบางเทื่อไปหันถ้าบ่ม่วนเฮาก็สิไปใหญ่ไปอีกบอลหนึงพี่น้อง ไปบ่วันด้า ไปบ่หาผู้สาวเนาะ หาผู้สาวเนาะ สาดมันแห้งแล้วนะเลย
อยากเห็นจังซี่แหละ
เออ สาดมันแห้งเลย
แต่ว่าย่านย่านอุบัติเหตุ
เขาล่มแล้วก็เล่นเขาใน วันด่า วันด่ายืนหับ
แล่นเท่านั้น
ยังแต่วันด่าอยู่หัน โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรา พากันออกเดินทางเนาะพากัน ไปบุญเบี้ยพี่น้องจะได้กันไปต่อกันที่ปุ่นเอ้า เอาพี่เดี๋ยวพี่น้อง ของวันด่าบ่
ไอ้สิ
ปา โท
อีกี้อีกี้
อีกี่
เป็นสกอยว่าเขาเป็นเมลอนได้
ปา เด้อพอกันแล้ว
สบายดี
ไอ้เคียวบอจอน บุตรใช้เฮาวันนี้
บ่จัก
พุทธภาพ บุตรพาน เราต้องเดินทางแต่เพศพุ่น
มันจะขี่รถ
ตามหา ตามหาสาวกี่ได้มั้นี่
แจ้งตี ไอ้เทพเทพว่าหน้าเวทีหน้าเวที
โอเคโอเคโอเค
โอเคพี่น้องไปออกเดินทางนำกันเลยเนาะไปพอกันอยู่บูธเบียร์บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าสิไปบูธ ยานมันเต็มในมื้อนี้มื้อสุดท้ายได้
บูดได้ล่ะ
ยานคนหลายหั่นน่ะเพราะว่ามื้อนี้เขาสิดินเต็มที่เด้
เต็มแล้วบ่
เฮาก็ยังอยากเต็มที่ที่มันได้ในมื้อสุดท้ายเด้ นี่มันสุดๆไปเลยนะ
เต็มแล้วบ่จัก
สิไปบูธอันแพนซิมอ
เป็นซิมอ
ไปนำกันนั่นแหละแล้วถ้าว่าบ่ม่วนบ่หยังเฮาก็จังใหญ่ไหมเพราะว่ามันมีหลายมีสาม สามบอนเนาะ ในแจ้อยากอยากไปลองเบิ่งอยู่อันนั้นไลท์เฮาส์อยู่แคมป์คลอง เขาว่าคักนะ ดีใกล้ก็คักอยู่
เหมือนทอดจังเถื่อ
ไปพี่น้อง
แบบไหน ไม่ฉันในใครต้องสิ่งในใครต้องผิด ไม่ฉันได้เจอกับสายตาโลกนี้มันจึงโหดร้ายคิดแล้วมันไม่มีความหมายอะไร เปิดใจให้ได้รู้ถึงมุมที่ไม่เคยเห็นของเราจะได้ หรือเปล่า เธอกับฉัน อัตตา ความสะท้อนทุกครั้งที่เราสบตา ฉันและเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ผิดกว่าที่ที่เห็นแค่ตาเดียวเห็นทุกมุมทุกด้านที่จอ เธอกับฉัน โลกนี้มันจะโหดร้ายคิดแล้วมันไม่มีความหมายอะไร
นี่มาเลยมาเลย มาเบ้อ มาเด้อ ยังก็ไปจับโทรศัพท์เพิ่นนะฮะ
บอกไป บ่ซื้อให้ดอกสองพันห้า
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา